เดินออกไปก้าวออกไปโดยมีผู้ช่วยที่ดี แล้วก็มีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมนะครับ The Spirit of Trailblazer ครับ
เป็นหลักนะคะ แล้วก็คนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะ urban ภาษาไทยก็คือว่าอยู่ในเมืองเมืองก็คือทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะอยากจะให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แต่คนที่ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็คงจะต้องเป็นคนที่เขาดูในส่วนของ product marketing นะคะ
มัดกล้ามอันบึกบึนนะครับ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ในแบบของอเมริกันสไตล์นะครับ เทรลเบลเซอร์ยังมาพร้อมกับ ห้องโดยสารที่กว้างที่สุดนะครับ การใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าเชฟโรเลตหรือว่า มอเตอร์นะครับมีความให้ความสำคัญกับในเรื่องของได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ นอกจากลูกค้าและยกระดับความหรูหราของรถ เทรลเบลเซอร์นะครับ ขณะที่ระบบการขับเคลื่อน เรายังมีในเรื่องของถุงลมคู่หน้านิรภัยนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับของ Trailblazer นะครับ แล้วก็ในเรื่อง
ก็น่าจะเป็นแรงบิด และแรงม้าของมัน ซึ่งไม่ว่าจะ อยู่ในสถานการณ์ไหน เรากดไปนี่มันมาได้ทันใจมาก แล้วก็เข้าโค้งช่วงล่างนี้หนึบแน่นเบรกนี่ไม่มีถลาย
ความโดดเด่นของ Trailblazer เนี่ยผมมองในเรื่องของกำลังของมัน กำลังของมันเนี่ย เหลือจริงๆ
โอ้ ผมรักในหลวงครับ บนยอดเขาเอเวอเรสต์ ผมได้ชูพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัว
มันเป็นแรงบันดาลใจจากคนบ้าทั้งนั้น โลกเหล่านี้นะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญฮะ โอ้มันที่สุดของชีวิต ครับ
สำหรับตัวนี้นะคะก็คือสีใหม่นะคะ Satin Steel Grey นะคะสำหรับสีภายในสีเบาะนะคะเป็นสีใหม่ก็คือสี Brownstone แล้วก็ในตกแต่งภายในก็เป็นสี Piano Black นะคะ นอกจากนี้ในส่วนของล้อเนี่ยก็เป็นล้อ 18 นิ้ว ใหญ่ที่สุดในรุ่นนี้ของเราแล้วนะคะ แล้วก็กระจังหน้าก็สวยงดงามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมีกล้องมองหลังด้วยค่ะ
การทำอะไรแบบเดิม ไม่อาจการันตีความสำเร็จได้เสมอไป แต่ถ้าเรายังมีแรงที่จะออกไปค้นหา ออกไปให้ไกลกว่าที่เคยไป เราก็จะค้นพบความสำเร็จที่มากกว่าที่เราเคยทำได้ เชฟโรเลต เทรลเบลเซอร์ใหม่ชีวิตยังไปได้อีก
Chevrolet, find new roads.